โอ้ ข้าวหนูนาที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะ นี่ทางเข้านะ ทางเข้านี่ปลูกต้นมะพร้าว อืม แม่นเบิดแล้วข้าวหนูนานี่นะ โอ้ เอาทุนละ ข้าวเจ้าเด้ ข้าวเจ้า ยืนให้หมาเห่าหานั่งแถวนะ โอ้ บ่ได้ยินบ่หู
เหรอ
โอ้โห ข้าวหนูนาทางเบิดอันนี้ รอรถเกี่ยวสองวันแล้ว ยังบ่เห็นมา เอ้า ใครจะเกี่ยวข้าวอยู่นู่นน่ะ งามปะล่ำปะเหลือ โอเค สุดทางเลยเด้อ จากทางเนี่ย อืม ข้าวหยอด นี่อีก อันนี้ อันนี้ข้างตะวันออก นี่ข้างตะวันออกค่ะ ข้างตะวันออก เดี๋ยวจะไปข้างตะวันตก นี่ถ่ายให้เห็นตรงข้างตะวันตก นี่ทางเข้าค่ะ ทางเข้าบ้านหนูนา ทางเข้าค่ะ จากนี้ จากไฮ่แรกน่ะไปถึงปุ๊ อันนี้อยู่ อยู่ อยู่ อยู่ทางตะวันออกข้างนี้ นี่ตะวันออกอยู่ข้างนี้ นี่สุดนี่เลยนี่ จากไร่นี้ไปถึงนู่น โอ้ ถึงบ้านหนูนา จากนี่ไปถึงบ้านหนูนา นี่ นี่ นี่ข้างตะวันออกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทางตะวันตกบัดทีนี้ ทางตะวันตกก็มีอีกข้าวเขา อืม อืม ขายยังวะ ส่งของบ่ อันนี้ข้างตะวันตก นี่ ข้างตะวันตก อันนี้ของหนูนาทั้งหมดเลยนี่ ข้างนี้ ของหนูนาทั้งหมดเลย ปุ๊บปุ๊บไปฮอดปุ๊บ ยายจะมาจับปลาหนองนี่แหละ เกี่ยวข้าวออกก่อน จากเนี้ย จากไร่นี้ไปปุ้น ถึงป่าพุ้นเด้อข้างนี้นะ อันนั้นฟากทางนะ ฟากทางก็ข้างนั้นก็ของหนูนา อืม ปะ ยายบอกว่าเอามาเปลี่ยนกันหนูนาข้าว ไม่ต้อง แม่มาเอากับหนู ไม่ต้องสีลงมาให้ เดี๋ยวหนูเอาให้แม่เลยข้าวเยอะแยะ ข้าวเจ้านี่ พ่อหนูนาน่ะ อ่า ไปเอา ไปเอาข้าวกับรัชกาลที่ ที่เก้าเด้อ อันที่เพิ่นแหกนาขวัญน่ะ พัน พันข้าวของ ของท่านในหลวงน่ะนี่ นี่ ยายจะ จะขอเอา อ่า เมล็ดมันไป ไปเพาะปลูกนะ ไปทำพันธุ์เนี่ย เดี๋ยวหนูนาเกี่ยวออกในหนูนาก็จะให้กระสอบหนึ่งให้ไป ไปใส่ในนาปีหน้าค่ะ อืม กลิ่นหอมมากเลย เม็ดมันสวยมากเลยค่ะ จริงๆ ของท่านในหลวงได้ เพราะว่าพ่อหนูนาไป ไป อ่า เอาสมัย สมัยที่เพิ่นแหกนาขวัญนะ อืม นี่ หนูนาเว้าได้ หนูนาพูดให้ยายฟัง ยายก็เลยอยากได้พันธุ์ พันธุ์ข้าว อ่า จะเอาไปปลูก นี่ จากนี่ไปนู่นน่ะ วันนี้ ถ้ารถมาวันนี้ก็เกี่ยวข้างนี้ก็ โอ้ย หลายชั่วโมงอยู่นะ เฉพาะไร่นี้นะ ตั้งสี่ไร่นะ นี่ จากไร่นี่ไปถึงสุดนั่นน่ะ สี่ไร่กว่า ไฮ่เดียวน่ะ ไฮ่เดียว ก็คิดดูสิ คุณว่าที่ดินอยู่นี่มันกี่ไร่ ยี่สิบกว่าไร่พุ้นใดนี่ ที่ของบ้านหนูนา อันนี้ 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 อันนี้ข้างนี้นะ ข้าวข้างนี้นะ นี่ นี่ ข้าวข้างนี้นะ นี่ อีกข้างนู้นที่ยายถ่ายเมื่อกี้นี่ทางตะวันออก อันนี้ทางตะวันตก นี่สาบเสือค่ะนี่ สาบเสือนี่ รักษาแผลในกระเพาะ ต้ม มะม่วงหนูนา ทางเข้าบ้านหนูนาก็ปลูกมะม่วง มะม่วงสายหลายพันธุ์ ประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ต่างหากเด้ อันนี้ต่างหากเด้ ไม่เกี่ยวเด้ อันนั้นก็ต่างหาก คนละฟากทาง ฟากนี้ก็ปลูกข้าว ฟากทางนี้ก็ปลูกข้าว กินลงไป ชาติทั้งชาติไม่อด มีแต่ร่ำ มีแต่รวย นี่แม่นเบิดเลย ข้าวหนูนานะ กินคนเดียวไหม ไม่มีแฟนไหม อยู่กับหมูหมากาไก่ เป็นโสดทำไม อยู่ไปก็เศร้าเหงาทรวง ไม่คิดจะหาคู่ควง หนูนาไม่คิดจะหาคู่ควง หนูนาบอกเบื่อชีวิตแม่ อยู่คนเดียวอยู่กับลูก ลูกนี่แหละ ก็แล้วแต่ดอก สบายใจก็อยู่ไป เอาแต่เพิ่นชอบ สมัคร พอใจจะเป็นโสดก็เป็นโสดไปเลย แม่ก็บ่ได้เว้าอีสัง ยินดี อยู่ในบ้านก็มีแต่มะ มะพร้าวน้ำหอมมาจากอัมพวา มาจากอัมพวาโดยตรงนะ ไม่ได้เอามาจากไหน หนูนาบอก หนูนาสงสัยไปเตางอย ไม่เห็นรถเก๋งจอดหน้าบ้าน นี่ข้างนี้ก็ข้างหนึ่ง ข้าวนะ ข้างหนึ่งกินลงไป เอาเยอะ เยอะมาก ต้นพริก ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้น นี่ข้างนี้ก็ข้าว อืม มาข้างนี้ก็ข้าว อืม มันก็เลยมีแต่ข้าวกับข้าว มะละกอหนึ่งลูก อันนี้ไม่ใช่มันห้านาทีนี่หว่า ถ้ามันห้านาทีมันจะต้น ต้นก็จะใหญ่ ต้นก็จะแดง อันนี้ต้นดู่ ต้นดู่ ข้าวร้านนี้หนาตะปึ๊ดเลย สุดยอด อันนี้ต้น ต้นพยุง ต้นพยุงปลูกหน้าบ้านต้องพยุงชีวิตขึ้นค่ะ ไม่ ไม่ต้องล้ม คนโบราณเขาบอกปลูก ปลูกต้น ปลูกต้นพยุงหน้าบ้าน พยุงเจ้าของไม่ให้ล้มค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลย อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามคุณยายด้วย ถ้าคนไหนไม่ได้ติดตามก็โปรดกรุณาติดตามด้วยนะพระเจ้าค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ อืม ทางเข้าค่ะ ทางเข้านะคะ มีประตู ประตูบ้านหนูนา โอเค สต็อปแลนด์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย จบคลิปแค่นี้ บ๊ายบายแล้ว ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ